จัดมาให้อีก 1 คันแล้วครับผมสำหรับ รีโว่สมาร์ทแค็บ ผ่อนงวดเพียง 6,000 บาทครับคันนี้เลยนะครับผมคันนี้คือ รีโว่สมาร์ทแค็บ J Plus นะผมปี 2016 นะสีเขาก็คือสีขาวเดิมโรงงานสีเต็มสวยงามมากด้านหน้ากระจังหน้าสีโครเมียมนะครับผมมาดูที่ไฟหน้าต่อนี่สวยใสกริบไร้ริ้วรอยเลยนะครับไฟหน้าเดิมนะครับผมสวยงามมากนะครับผมด้านข้างนะล้อยางตัวนี้นะครับผมเป็นล้อ เดิมโรงงานแต่ว่ายางผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว4เส้นเบิกให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับกุญแจรีโมทครับคันนี้อ่ะไปดูภายในต่อนะครับภายในนะครับสวยเดิมโรงงานเลขไมล์160,000เท่านั้นเองนะครับผมส่วนภายในก็คือสีดำนะครับผม วิทยุเดิมนะครับเล่นได้เกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้เบาะผ้าแบบนี้สวยสะอาดนะครับผมน่าใช้งานมากครับคันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะผมรีโว่ปี 2016 J Plus นะครับผมขายเพียง 309,000 บาทผ่อนงวด 6,000 บาทตลอดสัญญาสนใจโทร 0812386699 ครับ